สวัสดีค่ะ ช่วงปลายเดือนนี้จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณเนาะ ในช่วง 16-31 พฤษภาคมนี้เนาะ very soon แล้วนะคะ ใกล้มากๆเลยเนาะ สิ่งดีๆ ความรู้สึกดีๆ ความสุขดีๆ อะไรนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สัญญาแรก The Star พราวแสงมากค่ะ โอ้โห ในเรื่องของความรักนะคะ 2ถ้วยนะ แล้วก็ความฝันของคุณ 7ถ้วยค่ะ แล้วก็ความมั่นคงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะเนาะ จากสิ่งที่คุณทุ่มเทนั่นแหละเนาะ ด้วยความทุ่มเทของคุณนะคะ จะเกิดความสุข จะเกิดความหวังนะคะ ความหวังที่คุณได้ทำเอาไว้นะคะเนาะ เพื่อที่จะนำคุณไปพบกับความสุขนั่นเองนะคะ ดูสิ ปลายทางของคุณนี่เจอความสุข เจอความสิ่งที่คุณหวังไว้อย่างแน่นอนเนาะ จากการกระทำของคุณนั่นแหละเนาะ จะมีเรื่องราวดีๆ มีข่าวสารดีๆนะคะ ในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารได้ค่ะเนาะ การเจรจานะคะ หรือความรักดีๆนะคะ เนาะ นำคุณไปสู่ความฝันของคุณได้ใกล้มากขึ้น ได้เร็วมากขึ้นนะคะเนาะ หรือมองเห็นความฝันของคุณที่ชัดขึ้นค่ะ นำคุณไปสู่ความสุขแล้วก็ความมั่นคงอย่างแน่นอนนะคะ จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนกับ2ถ้วยนะ การเจรจาการสื่อสารหรือข่าวดีนะคะ คนดีๆ แฟนที่ดีนะคะเนาะ นะ แล้วก็ความฝันของคุณนะคะ สิ่งที่คุณทำไว้จะเจอความมั่นคงอย่างแน่นอน การเงินเกิดขึ้นค่ะ โอ้โห สี่ไม้เท้าค่ะ ความมั่นคงนะคะ แล้วยังไงต่อ ความประทับใจนั่นแหละ ความรักในครั้งนี้นะคะ อาจจะเป็นรักเก่านะคะ ที่วนกลับมาเจอคุณอีกหนึ่งครั้งนั่นเองเนาะ ทำให้แบบเกิดความประทับใจเกิดขึ้นนะคะ ในกันและกันเนาะ การต่อสู้จากปัญหาของคุณนั่นแหละค่ะเนาะ คุณจะพบกับความฝันของคุณนะคะ จะนำพาคุณไปเจอกับความฝันหลายสิ่งหลายอย่างของคุณนะคะ อย่างแรกเลยอาจจะเป็นทักษะนะคะ ให้เกิดความเชี่ยวชาญ เกิดความรู้ เกิดความเข้าใจนะคะ เนาะ นำพาคุณไปถึงฝันนะคะ ก่อนที่จะถึงฝันคุณก็เป็นคนเก่งมากๆแล้วเนาะ สัญญาณต่อมาก็คือ 2เหรียญค่ะ การจัดการการบริหารของคุณนะคะ ในเรื่องของการเงิน จะนำพาการเงินที่มั่นคงมาสู่ชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ โอ้โห ความมั่นคงของคุณนะคะ จากการบริหารจัดการนั่นแหละนะคะ ความเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกดีเกิดจากความประทับใจนะคะ จากคนเก่าเนาะ คนที่คุณเคยรู้จักเนาะนะคะ คนที่ทำให้คุณประทับใจได้วนกลับมาคุยกับคุณใหม่ได้ค่ะเนาะ แล้วก็ความฝันของคุณให้คุณสู้นะคะ มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ความฝันของคุณเนาะ ขอให้คุณสู้ ขอให้คุณพยายามในช่วงนี้ด้วยนะคะ สัญญาณใต้สำรับสัก3ใบนะคะ โอ้โห ความสำเร็จนะ จากผลของการกระทำของคุณอย่างแน่นอน Judgment เทวดาเป่าประกาศค่ะแล้วก็ ให้คุณคอยเคลียร์พลังงานของคุณนะคะแล้วก็ทำหน้าที่ของคุณไปนะคะว่าจะเจอเรื่องราวอะไรค่ะเรียนรู้ทำความเข้าใจแล้วก็เคลียร์ energy ปล่อยวางเรื่องราวนะคะแล้วก็เดินไปข้างหน้าทำตามความฝันของคุณนั่นแหละเนาะ คุณจะเจอกับความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ สัญญาณสวยงามมากๆเลยนะคะ สำเร็จได้รับชัยชนะจากการกระทำของคุณนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวไหนที่เป็นมายาเข้ามาให้กับคุณเรียนรู้ทำความเข้าใจแล้วก็ทำหน้าที่ของคุณต่อไปความสำเร็จรอกับคุณอยู่อย่างแน่นอนนะคะ และนี่ก็คือเรื่องดีๆของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้นะคะขอบคุณทุกการเขียนคอมเมนต์ขอให้มีความสุขในทุกๆเรื่องค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราเป็นกำลังใจเนาะแล้วก็มาเจอกันใหม่นะคะ